อามานีพาพี่น้องมาเบ่งการท่องเที่ยวนำตกต่นหอยขวัวหรือว่าสวนดอกไม้จุดนี้เป็นจุดที่ว่าก่อนเราจะเข้าไปมาซื้อปีอยู่นี้อันนี้็ว่าเป็นประตูพงก่อนจะเข้าไปเนาะประตูพงเข้ามาทางในจะเป็นต้นไม้ต้นตอกเนาะธรรมศาติ์สวยสดงดงามน,นี่ทางเข้าเดอ้อทางเข้ามา นำตกตัดห้อยขั้วส่วนดอกไม้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆวิวงามดีธรรมชาติคับมีจุดที่สายสลิงสายสลิงกระเทิงตามป่าไม้คักคับคับคับมันมีการปลูกสร้างเเส้นทางกรมคืนประธรรมชาติย่างเลาะเที่ยวชมเนาะอันนี้มันจุดเจ้าขี่สายสลิงแต่ทำเทิงต้นไม้พุ่นมีบอลอุ่นสายเลยคุนเนาะเอาข้ามขั้ววันนี้นะ ข้ามขวานเอน,น,น้ำตกตะไคร่ขวาลงมาแล้วนี่นะมีน้ำพุนะมีน้ำพุงานบ่อที่น้องงานบ่องานลายงานลายไปเลี้ยวขวากับไปเบืองน้ำตกตะไครก่อนแล้วก็ไปพุ่นไปพื่งส่วนดอกไม้ มกีกิจกรรมขี่สลิงไต่เสือกขึ้นไปทางนี้จะเป็นขึ้นเป็นเวทีทำตกตดัดนักท่องเที่ยวเน,ะน,นาะจะนวนหลายมาท่องเที่ยวท,ที่ว่าราคาเนาะราคาแต่แต่ละ,ะรายการ คีสลิงไตเสือกจะมีอุปกรณ์เซฟตี้อยู่นี่เนาะเครื่องไม้เครื่องมืออำนวยความสะดวกอันนี้บอลทดสอบทดสอบคี่สลิงหรือว่าฝึกฝึกเห็นขี่สลิงบอลไตเสือกดินอยู่ถึงมันสูงๆมันขึ้นไป nah เส voilà kind of ี s <S nah ่ยวดีคักดีอันน so yeah. as yeah. ี้บอลฝึกหนักฝึกขี่สายสลิงนี่ ค,ค,คักคักคักนะวันนี้เราขึ้นไปเบิ่งน้ำตกตัดห้อยขัวขพี่น้องคักบอพี่น้องคักบอมีแต่ปลาอากาศเย็นสดสื่นแก่มใส่หอมไม้สนุกสนานมาเบิ่งมาเที่ยวเด้อน้ำตกตัดห้อยขัวทางเมืองจอมเพชรแข่งหลวงพอบางน้ำบลายปันใดแต่กระง,งามอยู่พี่น้องมันสู้ดีเด้อสุ่มสุ่มกองให้เบื่องเด้อน้ำตกตัดเด้อ พุ่นเห็นบ่อพี่น้องสูงสูงสูงง,งามงามงามอันนี้แหละนำตกตัดห้อยขวัวเมืองจอมเพชรแคมป์หัวบางอันนี้ก็ะสาบเวียงจันเนะาะซาเวียงจันเพื่อมาเที่ยวบบยอืมนั่งไผมาเที่ยวหลวงบางซื้อซื้อซื้ออย่างน้อซื้อน้อยเดินมาจันรหลวง,อง<อ>เวียงจันโอ้เฮ็ดเยี่อยู่ใส่ใน่ะ ทางมิดเดียแอสันโกลดโอ้เอาชี่หน้าจำตาคนไวเน้เด้อสนุกสนานพี่น้องสิ้นอกสิ้นใจมาบร่ได้ขึ้นแต่กระเสียวไ้แทนและนี่บัดดี้ย่างย่างขึ้นไปเบิ้งอันนะน้ำตกอยู่ข้างเทิงนวบัดนี้เนาะทางลูกลังนะ่ะนี่แหละทาง กระสึกกระซักอันนี้แหละที่ก้อนหินเด่ะกระตึกกระตักอะน,นี่แหละทางยิยากนิดนึงเนาะแต่ว่า,าระมัดระวังเอาใครด้มาเที่ยวก็ได้อันนี้มันนำตกตะห้ร่ขวดเด้องามบอพี่น้องป้องไปขึ้นมากองตาละทายลงไปจะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นวิวต้นไม้ยหญ่ๆนถ้าท่องเที่ยวคนกำลังจะขึ้นไปขี่สายสลิงเนาะกำลังขึ้นไปถึงแล้วน้ำใสงามเนาะค่ว่าสูงสมควรึ้นว่าประมาณ7 8 0เมตรหรือว่าสูงกว่าเนะเี่เดาโดยตาเป้าผู้สึกเสี่ยวเลยไม่เห็นตาดนีก็ได้สูงี่ลึก น้ำใสใสน้ำงามงามพี่น้องงามงามเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ขีไสายสลิงเห็นบ่คักบ่โอ้เสี่ยวเด้ OF. อืมคักๆๆๆๆ น,นี่ที่ว่าเป็นผู้นำผาเนาะเป็นผู้นำผาที่สา้สลิงโอ้คักแท้แย่นี่เนาะคักขักขักักจากรองมาจากบาทดิขักักไหลคักหลวันนี้จีผาข้ามไปเบิงทางเบื้องส่วนดอกไม้วนะันนี้เนาะส่วนดอกไม้วันนี้เราข้ามทางเนาะข้ามทางจากเบื้องน้ำตกตัดข้ามไปเบื้องนั้น มีส่วนอุทยานหรือว่าส่วนดอกไม้อันนี้ท่าทางไปทางสัญญาบุรีเนาะไปทางหงสาไปทางเมืองเงินเมืองขอบเมืองไม่ยังทางภาคเหนือของอันเมืองสัญญาบุรีแล้วทางนี้จะเป็นทางไปทางลพบางไปทางเมืองจอมเพชรลพรบางหลังจากเขาเบิ้งน้ำตกตาแลแบบนี้เราจะไปเบิ้งส่วนดอกไม้เนาะเออลอด กองทางไปเลยเนาะพอกองทางเมื่อกี้นี่ไปให,ให้เบิ้งทางเปทางสัญญาบุรีแล้วก็ทางต <ไป S 1> ากบางเราจะมีซ่องทางเข้าไปอยู่นี่เนาะจะมีป้ายบอกว่า,วาประตูสู่ทางเข้าสวนดอกไม้จะได้รอดนี้ไปเนาะรอดนี้ไปเบิ้องดำกันพี่น้องวันจะงามปานใดอันนี้เป็นทางอ่า ห้องห้องน้ำเนาะห้องน้ำมีกองทางไปสัญ,ญบุรีขากลับก็จะได้มานี่คือเก่าเนาะประตูสู้น้ำตกตานหอยขัวเป็นธรรมชาติดีต้นไม้ใบหญ้าพืชผักต,ต้นไม้ต่างๆหลายนานาสนิด ทางยางสะดวกสบายมาลินมาเที่ยวกันเดอพี่น้องชาวเราอยู่ทางภายในและตางประเทศมันจะมีส้างเนาะมี้างมือขี้เบิ้งขม <c oughs> โอ้ก็จะป่อยเลยนะบุมัดเลยเนาะป <c oughs> ่อยเลยอลยิสระดีอยู่เดี๋ยวนี้นะ คือว <f dragging> ่า <sympath> ก <icking> ับบริเกย์จังหวงพอบางพอปันใดเนาะเอาออกจากพอบางมาจะได้เข้าเหือบักอยู่กองพลัรั่มีแล้วก็ข้ามมาทางบ้านเสียงแม่เมืองจังเพชรแล้วก็ขี่รถมากระทางสะดวกสบายทางดีใช้เวลาประมาณประมาณครึ่งสัปหล์เนาะพอบางพอบันไดเออเอ็นบอเอเลฟเว่นเอเลฟเว่นสังสังสางสาง โอ้พนถ่ายเขาสองกล้องเลยเน,นาะเนี่ยค่อยงามเนาะถ่ายสองกล้องเลยอันนี้กับพี่น้องสาวลาวมาเตะแคลิฟอร์เนียยูเอสเอนี่เพิ่นมาเที่ยวโอ้คำหูเนาะสานีเนาะคำหูคำหูคาร์ตาเท่าไหร่นะอยนนั้นห้หาสิบพันเนา,นา,นา,นา 50, นะ เราผู้ใดมาเที่ยวอยากให้อาหารสร้างก็มาซื้อน้ำเพิ่นนี่ได้เด้อกระตาห้าสิบพันเนาะกระตาห้าสิบพันตาเลี้ยงสร้างหักสร้างอืมตุยได้หน่เนาะไปน้ำกินอาหารหลายวันนี่อืมเฮ้ยเฮ้ยคักคักคักอืมเห็นคนมาแล้วเพื่อนก็เอ้เพื่อนเพื่อนที่มาเนาะเพื่อนที่มาเห็นคนมาแล้วก็เพื่อนอยากกินอาหารนี่สร้างก็ได้ พุน่นโอ้แห้งคักแล้วน,นะ <c oughs> ทางเทิงก็มีการขี่สายสลิงเนาะอยู่เทิงพุ่นี่นี่เป็นผู้สาวงามงาม,มสาวต่างประเทศไปมาทเที่ยวโลภะวางคักคักจุใจดีพี่น้องจุใจดีอืม โอ้โอ้แมนะเดกะต่ละตัวนาะเอาต้น้นบเลเอาะไรลดบรรยากาศดีเนาะต้นไม้กงามแล้วก็มีคนสลิง้าอย่าาจบต่อไปตัวหน้าบูญกกันบยกันเอาไป เอาไปสืบตัวกิจกรรมต่อไปวันนี้เนาะเอาสืบต่อตัวไปเบื้องส่วนดอกไม้บ,บนันนี้งามเนาะเขาจะนานตกแต่งคักออตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าจะไปเบื้องส่วนดอกไม้อยู่งา,านงา,านตัวไปบ,บันนี้เนาะถือว่าลงคอยไป,ปสั้นๆลงคอยไปโอ้คักพี่น้อยรรมาติเขี้ยวมอง,งไหมประดงนะมองไหมมีน้ำมีใน มามีประดงโอ้ยสีวิตสิบาพี่น้องเลย้ยมาเที่ยวกันเด้อพี่น้องสาวเราีต่างประเทศหรือว่าเป็นฝรั่งอังกฤษเป็นไทยเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นผู้ใดกด็ดีมาเที่ยวมาเบิ่งมาชมนี่เห็น่ะเพื่อนคนมาหลายอยู่ด้ว,ดวพี่น้องอืมราคาก็ไม่ได้แพงหรอกสามคนมานี่ก็เจ็ดสิบห้าพันกิลเป็นยนะังไรมาเที่ยวมวนซื่นอยู่บ่ามาโอ้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อทางซ่องพีางงา่เคแชนแนลอันนี้จะเป็นน้ำตกตาดที่ว่าสร้างขึ้นเนาะโก,โกงคกลืนกับธรรมชาตาิต้นไม้ใบหะ้าพักที่นองเฮ้ยสถานที่ท่องเที่ยวเอาไปกันต่อไปกันต่อบันเดต่ละซอกแต่ละ,ละมุมทือว่าเหตุทางง่างไปสะดวกสบายหลายสะอาดสะอาง ที่นี่อที่เนื้บ่มีเนาะอันนี้จะเป็นจุดพักเนาะเวลาเอามาเที่ยว้ายางเมื่อยนะก็มาพักจุดนี้ได้นี่ป็นเ็ดบนนัน่งบนเออพักเสาร์ละเอียดเป็นยงได้ 3, 4, 5, สามสี่ห้าเสานี่มาแต่ทางใดเนาะเรียงจันมอรักท่ายเอาเดอ้อจะได้ออกซองพีเคแชนแนลทางยูทูบอ่ไปกดเบิรงเดอร์ เป็นยังได้มาเที่ยวสะสมดอกไม้งามบอธราาารมชาติต้นไม้นี่มาทงามพี่นอ้องมองไหมต้นไม้ไมหากยังออกมาเนาะเป็นตน้นไฮบอหรือว่าต้นหนังในไๆดีญ่ยยดีอันนี้มันใบบอดใบพุกใบ,ย,บย,ยังโอ้นี่ขครับพระเจ้ากับูงซื้อดีปันใดเนาะ พว่นนี้ทางย่างมาันเราจะมีจุดจุดพักเราเป็นเป็นจุดเป็นจุดมนันเนาะพอได้เมื่อยแล้วก็ย่างมาตามป่าแล้วก็นั่งพักผ่อนนั่งพักผ่อนมีหลายซอกหลายมุมเลยย่างเบื้องต้นไม้ย่างเบื้องธรรมชาติไก่จะหอดส่วนออกม้เลยเด้อวันนี้เด้อไก่จะหอดแล้วโอ้พอดีคักเลยนี่พอดีมาเห็นเพคนขี่สางเนาะขี่สาง เราจกขี่สางก็ได้เด้อเพิ่นมีกิจกรรมมาขี่สางขี่ใส่สลิงตอนนี้ใกล้จะฮอดส่วนดอกไม้แล้วพี่นอ้องเอาหิ้ง้างไปเบิ่งสางก่อนเนี่กิจกรรมขี่สางเนาะคัก,ก,กพี่นอ้องครับคือว่าตอนนี้เราจะเข้ามาเบิง่งฮอดส่วนดอกไม้แล้วเนาะนี่เนาะส่วนดอกไม้ตอนนี้มีป้ายบอกอยูน่นี่ไปแต่ละทางแต่ละที่แต่ละทางรักทำงานพี่น้องเลยเห็นบ่ ที่สันสดใสตอกไม้คัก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 กวงควงดีควงควงดีเจ้าขี่สายสลิงเมื่อกี้เนอะหาฮอดนี่เนี่ยเห็นปะกำลังมาเห็นปะคัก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  <c oughs> โอ้เป็นตาเสี่ยวเนาะคักขักของไก่ดีเลยออขักักขัก,ขก,ขก,ขกขบ,บ่ฮอดสันเบกแหงบ่ฮอดสันติจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าเป็นจุดใจกลางกันส่วนดอกไม้ห้อยขวนะัวเนาะหลายคนมาจะมาถ่ายโฮมที่จุดนี้จะมีกันห้อมมีกันห้อมเนี่ยกันห้อมมาห้อยโซ่เนาะ บีดักได้จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะเฮดซากที่ว่ามีทุ่งของบรรดาประเทศอาเซียนครับพวกเราเนาะที่ว่าพู้ใดอยากมาถ่ายหูกก้กัได้ได้ทุง่งในของแต่ละประเทศเลยว่าสันสะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ว่าดาราท่านที่มาเที่ยวนะมาถ่ายหูกเนาะ จะเห็นหนังสือเนี่ยว่าฮักเจ้าสวนนีลันดอนมาสัน่นงานได้พี่น้องใหม้มีห่มไหม้มาวันนี้เรากลับมาเบิ่งจุดที่ขจามักถ่ายหูบเนาะสวนดอกไม้ในปลายใ,ใหญ่ที่นำตกตะอั่วจะมีคันห้มเนาะอันนั้นเปนพี่น้องพี่น้องเพะมงจะสุดเพโมงง,งานนี่พี่น้อง มีที่พ่วงงามๆเนาะพี่น้องพี่น้องพ่อมงอนนี้มีที่พ่วงงามๆ <laughs> สุดงามแท้งามว่าเนาะเอเอเห็นไหมน้ำตกแตงอยควายสวนดอกไม้งามบ่งามบ่โอ้มีขันหน้อมหลากหลายสีงามพี่น้องเบตาอ่อนซอนเบตาอ่อนซอนกว้างขวางดีสวนดอกไม้ ไม้ขวกว้างๆดีมีดอกไม้หลากหลายชนิดบนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ว่าหลายคนที่มาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปจะมีจุดใจกลางที่เป็นไม้ไผ่เนาะก็เป็นโครงสร้างขึ้นมาแล้วก็ เขาไม่ไผ่มาปักใส่แล้วก็สานสานคล้ายคือกับอันนะั้คือใส่ขึ้หยักเนาะเขาเอิ่อนมาหยักบัวอันนี้กับบวมหูคือกันอันนะั้มาตั้งใส่เครื่องเครื่องกลางนี่ล้ายคือกับาธาตุเนาะคล้ายกับาธาตุก็ง,งามไปเดียวนึงพี่นอ้องก็ง,งามไปเดียวนึงเอาให้เบิ่งมะมอเรเป็นอันนี้แหละบึงมะมอเรถ้าบอกพอบางเขาเอิ่อนมาหยักกับบวมอันนี้นะจะมีส่วนดอกไม้หอมหอบเนี่ยมันจะเงี้ยงมาลวงเดียวกันหมด อาจจะเป็นเป็นน้ำแสงตะเวนบ่เนาะนีน่เนาะกว้างๆดีส่วนลงไม้เย็นหูเย็นตาเที่ยวลงบางระยะนี้อากาศดีหลายเด้อพี่น้องเลยอากาศดีหลายอาจจะเป็นอาหานอาหารเนาะเบื้องลุ่มเนาะคนใดมาก็จะกินข้าวกินน้ำกันมาสั่งอาหารน้ำเพื่อนได้อมาฮอนนี้ก็ขอฝาก ให้ทานผู้เบิ่งผู้สมกดไลค์กดแชร์เนาะถ้าถึกใจกดไลค์กดแชร์ไปเลยขอจบไปเพียงเท่านี้สักก่อนคลิปนี้คลิปหน,น้าพบกันใหม่ขอให้ทุกท่านสุขดีบ๊ายบาย